หลังจากที่พลายงวงทองขึ้นมาบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตอนนี้ก็ลงไปเดินลันล้าอยู่ด้านล่างแล้วครับ
ออกมาแล้วเดี๋ยวมันก็ออกมาทางนี้ ถ้ามัน
นี่ครับพลายงวงทองกำลังออกหากินนะครับ บริเวณใกล้กับทางแยกตำบลหมูสี ซึ่งห่างจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่อนข้าง หลายกิโลเมตรเลยนะครับ
ขอแสงนิดเดียวถ้ากล้องพวกนี้อ่ะ
อยู่บริเวณรั้ววัด
มันต้องใช้คล่องด้วยนะ
ตอนนี้กำลังท่องเที่ยวไปในเมืองนะครับ ยาม แสงไฟ ส่องสว่าง ของราตรี นี่ครับคือบรรยากาศรอบๆเป็นทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ซึ่งก็ อยู่ระหว่างกลางอำเภอปากช่องกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เอาเลยพี่เต็มที่ นี่ครับแอดมิน
นี่ครับค่อยๆเดินออกมาแล้วครับ
เพจอะไรนะลืมแล้ว
บริเวณนี้เป็นเขตชุมชนเมือง
ช้างป่าเขาใหญ่และธรรมชาติ
ช้างป่าเขาใหญ่และธรรมชาติ
นะครับ รถยนต์ก็พลุกพล่านอย่างมากเลยนะครับ
พี่ดอนเลยพี่เลยพี่ โอเค
นี่เป็นถนนทางไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไปทางปากช่อง มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลความปลอดภัยนะครับ ค่อยๆเดินข้ามถนนมา บริเวณนี้นะครับ จะเป็นทางช้างผ่านนะครับ จะมีป้ายติดตลอดนะครับ พายแคะก็เคย ผ่านเส้นทางเส้นนี้เหมือนกันนะครับ คราวนี้เป็นพายงวงทอง มุ่งตรงไปยัง ถนน ที่เป็นซอยครับ นี่ครับเดินผ่านเขตชุมชนนะครับ ไม่มีท่าทีดุร้ายเลยนะครับ ไม่มีประวัติทำร้ายใครนะครับ อาจจะมีประวัติเรื่องเทโจ๊กที่เป็นข่าวโด่งดังนะครับ รวมทั้งกล้วยแขก หลังจากเป็นข่าวทั้งสองรอบก็ขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ จากนั้นก็ลง มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็มาเดินอยู่ใน เขตชุมชนเลยครับ นี่ครับผู้คนก็ มามุงดูครับ หมาก็เห่าครับ นี่พายงวงทองก็ เดินไปตามถนนแบบนั้นแหละครับ ค่อนข้างชุลมุนพอสมควรครับ และแล้วก็เหลือบไปเห็นต้นกล้วยครับ นี่ครับหักมากินซะเลยครับ เป็นวีรกรรมอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ กินกล้วยของชาวบ้านที่ปลูกไว้แล้วครับ นี่ครับหักออกมา ใช้งวงเกี่ยวนะครับ ดึงเอาต้นกล้วยไปด้วยครับ นี่ครับเจ้าของบ้านจะว่าอย่างไรนะครับ งวงทองขอติดไปก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปท้ายบ้านนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นป่าทะลุไปยังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เป็นเส้นทางเดินของช้างป่า นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆ ผลักดันนะครับให้ กลับคืนสู่ป่านี่ หมาเจ้าของบ้านก็ช่วยเห่านะครับ ไล่ช้างออกไปนะครับ ดูสิครับก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะครับ มีของติดไม้ติดมือไปเล็กน้อยครับ ธรรมชาติของสัตว์ป่าซึ่ง ชาวบ้านละแวกนี้ก็เข้าใจเป็นอย่างดีครับ
เรียงเล็กมาหาพี่ออสแล้ว
ค่อยๆเดินไปท้ายบ้านนะครับ บริเวณนี้จะเป็น แนวป่านะครับ ห่างไกลจาก จุดชุมชนเล็กน้อยครับ มาดูสภาพความเสียหาย นี่ครับ ร่องรอยของ พลายงวงทองที่ใช้งวงเกี่ยวต้นกล้วยนะครับ น่าเสียดายที่ไม่ได้เอาหวีกล้วยกลับไปด้วยนะครับ คงเหลือทิ้งไว้ให้เจ้าของบ้าน และนี่คือข่าวล่าสุดของพลายงวงทองครับ